สบายดีสวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทูนสาวลาวมื้อนี้ออกมาเปิดหูเปิดตาพี่น้องมาชมบรรยากาศ มานั่งรถไฟเล่นนั่นเองพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันจันทร์เด้อพี่น้องวันที่14เดือนกรกฎาคมพี่น้อง จะมานั่งเบิ่งรถไฟชมวิวเมืองกรุงนำกันพี่น้องว่าเป็นจั่งใดนะ บ่ได้ออกมาก็หลายเดือนแล้วพี่น้องตั้งแต่กลับบ้านเนาะ ก่อนกลับบ้านอีกก็ยังบ่ได้ออกไปไสนะ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาส ก็เลยสิมา พาพี่น้องไปนั่งรถไฟชมบรรยากาศ เบิ่งตึก สวยๆงามๆพี่น้องไปนำกันนะ ที่ สถานี อโศกพี่น้องข้างหลังนี้ก็จะเป็นห้าง Terminal 21 นะ ตอนนี้ก็คืออยู่บนสถานี รถไฟฟ้า BTS นั่นเองเด้อพี่น้อง ป้าพี่น้อง บ่ได้ออกมา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนพี่น้องบรรยากาศก็จะครึมๆแบบนี้ไปตลอดทางเลยนะ จนฮอดเดือน9เดือน10พุ่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนำกันพี่น้องว่าเป็นจั่งใดแน่ในการไปนั่งไปเบิ่งบรรยากาศในมื้อนี้พี่น้องบาย สถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีอโศกนะ ก็จะประมาณนี้เลย จะมีผู้โดยสารอยู่
ผู้โดยสารโปรดทราบขอความร่วมมือผู้โดยสาร เมื่อขึ้นบันไดแล้ว กรุณาเดินเข้าด้านใน ไม่ยืนกีดขวางบริเวณบันไดเลื่อน ขอบคุณค่ะ Attention please, move down the platform
ฝั่ง นู้นก็จะเป็นห้างนะพี่น้อง
and do not obstruct stairs or escalator. Thank you.
ห้างนะ สาวลาวไม่ได้มาหลายวันหลายเดือนมากนะคะพี่ๆอย่าว่าหลายวันนะคะต้องว่าหลายเดือนเลยนะคะไม่ได้มาเที่ยวไม่ได้มานั่งรถไฟฟ้าแบบนี้นะคะคือหลายเดือนมากๆนะคะพี่ๆโอ้ทุกอย่างก็คือเปลี่ยนไปนะคะเมืองไทย เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปทุก อย่างก็คือมันจะ เปลี่ยนไปตาม เวลานะคะพี่ๆ
60%ส่งฟรีสูงมากทุกออเดอร์ จัดเต็มยูเน็ตส่วนลดกระหน่ำยกขบวนลดกันยกแอปสั่งรับทั้งหมดเลย
ตอนนี้ก็คือจะมีผู้โดยสารมานั่งรอ รถไฟฟ้าอยู่นะคะชั้น อยู่บนชานชาลาแบบนี้นะคะ
ที่บนเทือกเขาแอลป์อาศัยเป็นเนื้อครีมเข้มข้นสอดไส้แผ่นเวเฟอร์กรอบอร่อย
เดี๋ยวจะเดินทางไปสถานีไหนๆก็มาติดตามรับชมไปด้วยกันนะคะพี่ๆ หาดูที่ไหนไม่ได้นะคะ นอกจากที่เมืองไทยเท่านั้นพี่ๆ นี่คือเมืองไทยนะคะ รถไฟฟ้าลอยอยู่บนท้องฟ้าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ เกินไปไหมคะ จะหาดูที่ไหนได้ล่ะคะ มีที่นี่ที่เดียวล่ะคะพี่ๆ กลับไปอยู่บ้านนอกก็หาดูไม่ได้นะคะ แบบนี้ ตรงนี้จะเป็นสถานีชิดลมนะคะ วันนี้พาพี่ๆมาชมรถไฟฟ้า BTS นะคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
มหกรรมตุกตุกพี่ๆ มหกรรมตุกตุกนะคะ อยู่หน้าห้าง Terminal 21 นะคะ ช็อปไม่มีวันสิ้นสุดนะคะพี่ๆ ลด 70% นะคะ สินค้าของใช้ไฟฟ้าของแบรนด์เนมนะคะ อาหารกิน โอ้ย เมื่อกี้มีพี่ รปภ. มาบอกว่า บน BTS ห้ามตั้งกล้องนะคะพี่ๆ แต่ว่าถ่ายได้นะคะ โอ้ เราเพิ่งรู้นะคะ ไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักกฎหมายเลยนะคะ เกือบแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนสุขุมวิทนะคะพี่ๆ มาพาพี่ๆมาชมวิวนะคะ ตอนนี้ ประมาณนี้เลยนะคะ เมืองไทย โอ้โห สวยงาม ไม่ได้ออกมาหลายเดือนมากๆ ก็คือสวยงามเหมือนเดิมนะคะ ถนนรถยนต์ข้างหลังก็จะติดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ สถานีนานานะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่สถานีเพลินจิตนะคะพี่ๆจะลงชมบรรยากาศทุกสถานีเลยนะคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ตอนนี้เราอยู่สายคูคตนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของท่าน ขอความร่วมมือผู้สูงอายุ ผู้ที่มีสัมภาระขนาดใหญ่หรือรถเข็น
เราอยู่สายสุขุมวิทนะคะ
ให้ใช้ลิฟต์แทนการใช้บันไดเลื่อนขอบคุณค่ะ
เราจะไป สิ้นสุดอยู่ที่คูคตนะคะ แต่ว่าไปไม่ถึงนะคะพี่ๆสถานีนี้นะ
Attention please. For your own safety,
ไปถึง
the elderly and passengers traveling with luggage or stroller are advised to use lift instead of escalator.
เราจะไปถึงแค่สยามนะคะ
Thank you for your cooperation.
ยังไม่เคยนั่งนะคะพี่ๆรถไฟสายสีนี้ก็ไม่เคยนั่ง เคยนั่งแค่สองสีนี้นะคะพี่ๆสีเขียว เขียวเข้มกับเขียวอ่อนนะคะพี่ๆแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เคยนั่งแค่3สถานีนะคะพี่ๆแล้วก็อีกสายหนึ่งเคยนั่งมาแล้วก็คือสายสีทองนี่นะคะพี่ๆสายสีทองนี้นะคะ เคยนั่งทั้งหมดก็ประมาณ4สายนะคะ ในบรรดารถไฟที่อยู่ในนี้นะคะพี่ๆก็คือไม่มีโอกาสได้ไปนั่งอ้อลืมไปพี่สายสีชมพูนะคะ เคยนั่งอยู่นะคะพี่ๆสายสีชมพูหนูก็เคยไปนั่งแล้วนะคะพี่ นี่นะคะจำได้ละ ก็ประมาณนี้นะคะ ที่เคยไปนั่งนะคะ ส่วนที่เหลือนี่ก็คือยังไม่เคยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ก็มี ทั้งเหลืองเข้ม นี่สายสีเหลืองนะคะ อันนี้ออกเหลืองไหมคะพี่ๆอันนี้ก็คือไม่เคยนะคะพี่ อันนี้สายสีม่วงนะคะ สายสีเหลืองนี่ก็ ไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ แต่สายสีชมพูนี่คือยาวมากนะคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้า BTS ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the BTS train.
พี่ๆดูนะคะ ทุกคนต้องดูมีพี่รปภ.เขาดูความปลอดภัยอยู่นะ ทุกคนต้องระวังนะ รถไฟฟ้ามาแล้ว วันนี้พาพี่ๆมานั่งรถไฟฟ้า BTS เล่นนะคะ มาชม ความสวยงาม